สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ อี พี นี้ก็จะเป็นตอนที่สองของหนังสือ Eat Move Sleep ของคุณทอมแรชนะครับ อี พี นี้เนี่ยจะเป็น part ของการ move หรือว่าการขยับตัว ก็เช่นเคยครับ ผมเนี่ยจะขอเลือกเอาเคล็ดลับที่ชอบนะครับ มาแชร์ให้ฟังกัน แต่ละเคล็ดลับเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้ part แรกที่เป็นเรื่องของการกินเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็แนะนำให้ลองย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เคล็ดลับแรกนะครับ ก็คือการประกาศสงครามกับความเฉื่อยชา ความเฉื่อยชาที่ว่าเนี่ยครับ ก็คือเรื่องของการนั่งนั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เรานั่งนะครับ เฉลี่ยเนี่ยนานถึงวันละเก้าชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามากกว่าเวลานอนเสียอีก ทีนี้เนี่ยครับร่างกายของคนเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้ชีวิตแบบนี้ มันก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนนะครับ แล้วก็โรคเบาหวาน ทีนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยครับ การที่เราเนี่ยออกกำลังกายแค่วันละสามสิบนาทีแบบที่เราเคยได้ยินกันมาเนี่ยครับ มันก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับ อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองนึกย้อนกลับไปในวัยเด็ก ตอนที่เด็กมากๆเลยเนี่ยครับ เราทุกคนเนี่ยวิ่งเล่นกันทั้งวันเลย แล้วก็แทบจะไม่เคยนั่งเฉยๆเลยนะครับ เด็กๆเนี่ยก็จะมีการซุกซนวิ่งเล่นตลอดเวลา ผู้เขียนเนี่ยครับ เขาก็เล่าว่าในตอนสมัยที่เขายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยครับ คือตอนนี้เขาแก่แล้ว แต่เขานึกย้อนกลับไปเนี่ย เขาจำได้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็มีพลังงานเนี่ยเหลือล้นเลยนะครับ ในตอนสมัยที่เขายังเด็กอยู่นะครับ แล้วผู้เขียนเขาก็เล่าต่อว่า ปัจจุบันเนี่ยวันๆเขาทำงานเนี่ย เขาก็นั่งเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนั่งที่โต๊ะทำงาน นั่งขับรถ หรือว่าตอนพักเนี่ย ก็นั่งอยู่บนโซฟาเฉยๆ อาจจะดูทีวี หรือว่าดูซีรีส์อะไรพวกนี้ครับ รวมๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่นั่งนานมากครับ วันหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงเลย ผมว่าชีวิตในกรุงเทพของพวกเราทุกคนเนี่ยก็อาจจะไม่ต่างกันนะครับ เขาก็เลยสรุปว่าดังนั้นเนี่ย พวกเราเนี่ยควรที่จะต้องลดความเฉื่อยชาเนี้ยลง เปลี่ยนจากการนั่ง โดยเฉพาะการนั่งยาวๆเนี่ยมาเป็นการเคลื่อนไหวจะดีกว่านะครับ เคล็ดลับถัดมาครับ ก็เรื่องต่อเนื่องกันก็คือให้ลุกจากเก้าอี้บ้างนะครับ ก็ยังอยู่ที่การนั่งอยู่เหมือนเดิม อันนี้ครับก็คือมีงานวิจัยนะครับ ว่าการที่เราเนี่ยนั่งนานกว่าวันละหกชั่วโมงนะครับ มันไปเพิ่มความเสี่ยงของการเสียชีวิตก่อนวัยเนี่ยอย่างมากเลยนะฮะ น่ากลัวมากเลยนะครับ แค่นั่งนานเนี่ยทำให้ความเสี่ยงในการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น แล้วอันนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยกับการที่ถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายมาก คุณเนี่ยเป็นคนที่กินอาหารดีๆ แล้วคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่นะครับ แต่คุณนั่งนานเนี่ยความเสี่ยงตรงนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดี คนที่ทำงานแบบว่านั่งในออฟฟิศนะครับนั่งโต๊ะทำงานเนี่ยเป็นหลักเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนอื่นๆเนี่ยที่มีการเคลื่อนไหวเยอะๆเนี่ยครับถึงสองเท่าเลย ทีนี้ กุญแจสำคัญในการแก้ไขครับก็คือ ง่ายๆครับอย่างที่เรารู้กันก็คือให้ลุกขึ้นยืนนะฮะแล้วก็ มีการยืดเส้นยืดสายบ้าง การที่จะ ลุกขึ้นเดินนะครับ ไปด้วยขณะที่ดูทีวีเนี่ยหรือว่าเวลาเราทำงานอยู่เนี่ยเราก็ เดินไปคุยกับเพื่อน แทนการที่จะใช้โทรศัพท์ในการคุยงานกันอันนี้ ก็ช่วยได้นะครับ เคล็ดลับถัดมาครับเขาบอกว่า ทำงานเร็วขึ้นเมื่อเราเดิน ผู้เขียนเนี่ยครับเขาก็มีอาชีพหลักเป็นนักเขียนนะครับก็ทำให้ต้องมีการทั้งอ่าน แน่นอนว่าต้องนั่งอ่านนะครับแล้วก็นั่งเขียนเนี่ย นานซึ่งเขาก็รู้อยู่ครับว่ามันไม่ดีแล้วเขาเขียนเรื่องหนังสือ Eat Move Sleep อยู่เนี่ยครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยระลึกได้ว่าตอนนี้เขากำลังทำสิ่งที่ไม่ดีต่อร่างกายอยู่นะครับ เขาก็เลยทำการทดลองกับตัวเองครับโดยการที่ สร้างที่ทำงานเนี่ยบนลู่วิ่งไฟฟ้าครับก็คือเขาเนี่ย ตั้งเป้าเลยที่จะเขียนหนังสือทั้งเล่มให้ได้ ขณะที่เขาเนี่ยเดินบนลู่วิ่งไฟฟ้าไปด้วยครับก็คือเขาเนี่ยยกโน้ตบุ๊กเนี่ยครับ ไปตั้งไว้บนหน้าจอลู่วิ่งเลย แล้วก็เขาทดลองในการเดินเนี่ยครับตอนแรกเนี่ยเขาเดินเฉลี่ยด้วยความเร็วประมาณ สองกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็พิมพ์งานไปด้วย แล้วเขาก็พบว่ามัน work ครับ ไม่ว่าจะเป็นการ อ่านหนังสือนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการหาข้อมูลนะครับการพิมพ์ แล้วก็คุยโทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยเขาทำได้สบายๆเหมือนตอนที่นั่งเลย แล้วก็หลังจากนั้นครับเขาก็มีการวัดผลนะฮะเขาบอกว่าเขาเนี่ย เดินเพิ่มขึ้นถึง สิบถึงสิบห้า กิโลเลยทีเดียวแล้วก็อาการที่เขาเคยเป็นมาก่อนหน้าเนี่ยครับเขาปวดหลังเนี่ย ก็หายครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังมากขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังมี โต๊ะที่ใช้ในการทำงานไปด้วยปั่นจักรยานไปด้วยก็มีแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งอีกแบบหนึ่งก็เป็นโต๊ะที่ ยืนนะครับยืนทำงานเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้เขาก็แนะนำ นะครับ เคล็ดลับถัดมาครับก็คือการ พักสองนาทีทุกๆยี่สิบนาที อันนี้เนี่ยก็ ยังอยู่ที่การนั่งอยู่เหมือนเดิมนะครับก็การที่นั่งนานเนี่ยครับมีงานวิจัยออกมาว่าทำให้ก้นใหญ่ เพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเนี่ยครับมันไปผลิตไขมันเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเพราะว่าเซลล์ในส่วนของสะโพกเนี่ยครับมันโดนกดทับมันก็เลยผลิตไขมันขึ้นมาน่าจะช่วยเรื่องของแรงกระแทกนะครับหรือว่าแรงกดที่ไปทับเซลล์นะครับ แล้วการนั่งนานๆเนี่ยมันก็ทำให้ น้ำตาลในเลือดแล้วก็อินซูลินเนี่ยสูงขึ้นนะครับ วิธีการแก้ครับก็คือเขาบอกว่า ให้เดินประมาณสองนาทีนะครับทุกๆการนั่งยี่สิบนาที หรือว่า คุณอาจจะทำตามกลวิธีของผู้เขียนก็ได้ครับก็คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ย นั่งทำงานไปด้วยใช่ไหมครับก็ให้ดื่มน้ำให้มากขึ้น พอเราดื่มน้ำมากขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องลุกไปห้องน้ำบ่อยขึ้นครับหรือแม้แต่กระทั่งก็ต้องลุกไปเติมน้ำนะครับอันเนี้ยผมคิดว่าก็น่าจะต้องใช้แก้วน้ำที่ไม่ใหญ่มากนะครับจะได้ต้องลุกไปเดิน เติมน้ำนะฮะ แล้วคุณเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลครับว่าคุณเนี่ยจะเสียสมาธิกับงานว่าแบบทำงานแป๊บๆแล้วก็ลุกทำงานแล้วก็ลุกนะครับเพราะว่าการหยุดเป็นช่วงๆเนี่ย มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยครับกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ครับ เคล็ดลับถัดมาครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่าให้นับก้าวครับ ในปีพศไอในปีคศสองพันแปดเนี่ยครับผู้เขียนเนี่ยเขาได้ซื้อ อุปกรณ์ Fitbit มาเพื่อใช้ในการนับนับก้าวก็คือเหมือนเป็น เป็น Smart Device เนี่ยแหละครับ แรกๆเนี่ยผู้เขียนเนี่ยครับเขาเดินประมาณสามกิโลต่อวันนะครับแล้ว ถัดมาครับสี่ปีถัดมาเนี่ยเขามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นครับก็คือเดินถึงเจ็ดกิโลต่อวันเลยทีเดียว เขาบอกว่าคนเราเนี่ย ชอบเรื่องของการวัดแล้วก็ตัวเลขนะครับใครเนี่ยที่แบบเป็นสายสถิติเนี่ยลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับจดตัวเลขหรือว่า อะไรที่มีการเป็นสถิติเนี่ยครับเราก็จะพยายามทำตัวเองเนี่ยให้มีสถิติที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ส่วนตัวอันนี้นะครับหลังจากที่ผม อ่านบทนี้จบแล้วเนี่ย ผมก็เลยไปลองบ้างครับ ผมไปซื้อMi Band ห้ามานะครับจากใน Shopee เนี่ยครับก็อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ จะอยากจะเทียบราคาให้ดูก็คือผมใช้คูปองส่วนลดด้วยนะครับสรุปแล้วเนี่ยเสียไปประมาณแค่เจ็ดร้อยบาทเองนะครับแล้วก็หลังจากที่ตอนนี้ลองใช้ดูประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ มันทำได้ก็คือนับก้าวเดินได้นะครับโดยที่ เมื่อก่อนอะผมใช้โทรศัพท์นับมันก็ไม่ค่อยแม่นเพราะว่าไม่ได้ถือโทรศัพท์ตลอดใช่ไหมครับอันเนี้ย ใส่ไว้ตลอดเลยทั้งวันเลยยกเว้นแค่ตอนอาบน้ำนะครับ มันสามารถที่จะดูการนับก้าวของเราได้นะครับแล้วก็ ดูการเต้นของหัวใจก็ได้แล้วก็ดูการนอนก็ได้ว่าเราเนี่ยหลับลึกหลับตื้นขนาดไหนนะครับ ลองคิดดูครับว่าด้วยเงินไม่ถึงพันเนี่ย ถ้าเกิดมันช่วยทำให้คุณเนี่ยครับ เดินมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เช็คได้ด้วยว่านอนดีหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันคุ้มสุดๆไปเลยนะครับ โอเคกลับมาที่หนังสือกันต่อนะฮะ เรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องของ การเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ผู้เขียนเนี่ยเขาก็แชร์ประสบการณ์ว่า เขาเนี่ยเคย เดินประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ต่อวันนะครับแล้วก็ หนึ่งปีถัดมานะครับเขาเนี่ยเดินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพันเก้าร้อย ต่อวันแล้วในปัจจุบันเนี่ยเขาเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ เขาก็ไปหาข้อมูลมานะครับเหมือนเดิมว่ามีงานวิจัยว่าการเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ย ถือได้ว่าเป็นการตั้งเป้าหมายที่ดีต่อสุขภาพเลยนะครับ คนอเมริกาเนี่ยเดินเฉลี่ยแล้วประมาณวันละแค่ ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเอง แต่คนออสเตรียเนี่ยเดินถึงวันละ เก้าพันหกร้อยเก้า นะครับก็เกือบหมื่นนะครับ เดินมากกว่าคนอเมริกาเนี่ยสองเท่า ทีนี้พอเดินมากกว่าสองเท่าครับ คนออสเตรียเนี่ยเขาเป็นโรคอ้วนอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือร้อยละสิบหกแต่คนอเมริกาเนี่ยร้อยละสามสิบสี่เป็นโรคอ้วนก็มากกว่าสองเท่านะครับเขาก็เลยสรุปว่าการเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ย มันส่งผลดีมากๆเลยต่อสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดน้ำหนัก การป้องกันโรคเบาหวานนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานนะครับ การเดินช่วงช่วงพักเที่ยงเนี่ยก็น่าสนใจนะครับหรือแม้แต่การที่เวลาคุณเล่นกีฬาเนี่ยครับก็ให้คุณเนี่ย เลือกเล่นกีฬาประเภทที่ต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมากๆนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ย มีการขยับเขยื้อนร่างกายเยอะนะฮะ เคล็ดลับถัดมาครับอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยเขาบอกว่าให้ ออกกำลังกายในแบบเข้มข้นนะครับ แม้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ได้ทดลองเพิ่มความเข้มข้นในการออกกำลังกายของคุณดูนะครับ การเผาผลาญเนี่ย หลังจากที่คุณเล่นกีฬาเสร็จแล้วเนี่ย มันยังจะดำเนินต่อไปอีกหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ เข้มข้นขนาดไหน อันนี้ผู้เขียนเขาก็ให้วิธีการวัดมาว่าเข้มข้นขนาดที่คุณเนี่ยเหนื่อยหอบจนคุณเนี่ยพูดไม่ได้เลยนะครับมันก็จะทำให้การเผาผลาญร่างกายเนี่ยดำเนินต่อไปอีกนะครับก็ช่วยในการเผาผลาญ แคลอรี่ได้ นะครับ เคล็ดลับถัดมาครับก็คือออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยจะทำให้อารมณ์ดียิ่งขึ้น มีงานวิจัยครับที่ทำในนักศึกษาที่ออกกำลังกายประมาณ ยี่สิบนาที นะครับก็เป็นอาการออกกำลังกายเบาๆเนี่ยแล้วจากนั้นครับ มาวัด อารมณ์ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็พบว่าอารมณ์เนี่ยดีขึ้นมากเลยเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้มีการออกกำลังกาย เขาก็เลยสรุปว่าการออกกำลังกายยี่สิบนาทีเนี่ย ทำให้เราเนี่ยครับอารมณ์ดีขึ้นถึง สิบสองชั่วโมงเลยนะครับหลังจากที่เราออกกำลังกาย ดังนั้นเนี่ย การออกกำลังกายในตอนเช้าโดยเฉพาะการออกกำลังกายตอนเช้าก่อนที่จะกินอาหารเนี่ย มันจะช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้แล้วก็ ลดการผัดวันประกันพรุ่งได้ด้วยครับเพราะว่าออกตั้งแต่ตอนเช้าเลยตอนตื่นนอนนะครับคุณก็จะจะแบบผัดผัดออกไปไม่ได้นะฮะ แล้วก็จะช่วยเพิ่มพลังในช่วงที่เหลือของวันได้ด้วยก็ผู้เขียนก็สรุปว่า คุ้มที่สุดก็คือออกกำลังกายตอนเช้าก่อนที่จะทานอาหารเช้านะครับ เคล็ดลับถัดมาครับก็คือ ให้มีกิจกรรมห้านาทีกลางแจ้งครับ ก็มีผลงานวิจัยอีกแล้วนะครับบอกว่าการที่เราเนี่ยทำกิจกรรมกลางแจ้งแค่ห้านาทีเนี่ยจะทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ย ดีขึ้นแถมยังลดความเครียดแล้วก็เรื่องของอาการซึมเศร้าได้อีกด้วย กิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยก็อย่างเช่นการเดินนะครับเดินกลางแจ้ง การทำสวน การปั่นจักรยานหรือแม้แต่การตกปลานะครับ แล้วก็จะดียิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำกิจกรรมนั้นๆเนี่ยร่วมกับผู้อื่นอย่างเช่นอาจจะเล่นกับลูกที่สวนสาธารณะนะครับหรือแม้แต่การเดินไปซื้อกาแฟกับเพื่อนร่วมงาน การเดินเล่นในหมู่บ้านกับคู่รักของคุณ หรือแม้กระทั่งการที่พาสุนัขออกไปเดินเล่นข้างนอกเนี่ยก็เป็นการทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยเหมือนกัน การทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยมีประโยชน์ทั้งสุขภาพร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องของจิตใจด้วย ก็ เขาก็เลยแนะนำนะครับว่าให้ทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยอย่างน้อยสักวันละห้านาทีก็จะดี เคล็ดลับถัดมาครับ เป็นเคล็ดลับสุดท้ายแล้วก็คือ ขยับก่อนออกกำลังกายทีหลังนะครับมันคืออะไร ก็คือผู้เขียนเนี่ยเขาตั้งคำถามว่า เอ๊ะเราเนี่ยควรจะออกกำลังกายกันมากแค่ไหน คำตอบง่ายๆครับก็คือให้ออกกำลังกาย มากกว่าที่คุณกำลังออกกำลังกายอยู่ในทุกวันนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ การเริ่มต้น แบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นเรื่องดี ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับการบังคับให้ตัวเองเนี่ย ลุกเดินสักห้านาทีได้เนี่ยก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย นะครับ ผลจากงานวิจัย นะครับก็คือ แค่สิบห้านาทีที่คุณเนี่ยขยับร่างกายต่อวันเนี่ย มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยอายุยืนเพิ่มขึ้นถึงสามปีเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเก็บเล็กผสมน้อยมันอาจจะไม่เห็นผลในทันทีครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ย ผลงานวิจัยมากมายเลยก็ยืนยันแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อคุณนะฮะ ผู้เขียนครับเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าให้คุณเนี่ยลองทดลองดูว่าการออกกำลังกายการขยับร่างกายในแบบไหนเนี่ย ที่เหมาะกับคุณ แล้วอะไรที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณนะครับ อันนี้ผมก็จะขอจบ ใน part ของ move นะครับการขยับตัวเนี่ยที่ผมเลือกมาแชร์นะครับ ทีนี้ก็จะขอแชร์ในสิ่งที่ไปลองมาแล้วนะครับก็อย่างที่เล่าไปว่า หลังจากที่ผมเนี่ยไปซื้อไอ้ตัว Smart Band มาแล้วเนี่ยครับก็ มันมีการนับก้าวใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีการเก็บสถิติด้วยว่า ย้อนหลังเนี่ยตอนแรกสุดเลยคุณต้องตั้งเป้าก่อนว่าเดินวันละเท่าไหร่สมมติว่า วันละ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับมันก็จะเป็นเหมือนหลอด นะครับ ในวันนี้ว่าคุณเนี่ยเดินไปแล้วเท่าไหร่นะครับมันก็จะขึ้นบอกเลยว่าคุณยังเดินไปสมมติคุณเดินไป สี่พันเก้าร้อย ละยังขาดอีก สองอีก สามพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยครับมันก็จะขึ้นเป็นหลอดให้คุณเห็นเลยว่ายังไม่ครบนะครับ มันก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเนี่ยพยายามเดินให้ครบนะครับ อันนี้เนี่ยดีมากๆเลยครับก็ทำให้ผมเนี่ยเดินเดินเยอะยิ่งขึ้น แล้วก็มันจะมีฟีเจอร์อีกครับที่ให้ตั้งเตือนได้ด้วยว่าเราเนี่ย นั่งนานเกินไปแล้วแล้วมันก็จะสั่นบอกนะครับ ก็ ถ้าส่วนตัวผมอะครับผมว่ามันคุ้มมากนะครับ สุดท้ายครับ ฝากติดตามอ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ในทุกช่องทางเลยที่คุณรับฟังนะครับแล้วก็ตอนนี้ดูใน YouTube ก็ได้แล้วนะครับ ก่อนจะจบนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีสุขภาพที่ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ